เบลีเอฟ เอ ห้าสิบ มันเป็นสุดยอดเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศของรัสเซีย ที่ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายยุคสงครามเย็น โดยมันมีพื้นฐานมาจากเครื่องบินลำเลียง อิลยูชิน ไอ แอล เจ็ดสิบหก ซึ่งเป็นเครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ เจ้า เอ ห้าสิบ ได้มีการติดตั้งเรดาร์ทรงโดมแบบหมุนได้ขนาดใหญ่ไว้บนหลังคาของเครื่อง โดยเจ้าเรดาร์นี้มีชื่อเรียกว่าชิเมล ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายทางอากาศได้ไกลสูงสุดถึง สี่ร้อย กิโลเมตร โดยหน้าที่หลักของเจ้า เอ ห้าสิบ คือการควบคุมและบัญชาการทางอากาศ ซึ่งสามารถตรวจจับเครื่องบินรบของข้าศึกได้ตั้งแต่ระยะไกล พร้อมกับสามารถควบคุมฝูงบินขับไล่ให้เข้าสกัดกั้นเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสามารถติดตามขีปนาวุธร่อน หรือขีปนาวุธนำวิถีได้อีกด้วย นอกจากนี้เจ้า เอ ห้าสิบ ยังมีความสามารถในการประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งทางอากาศ พื้นดิน และเรือรบ ตัวมันได้ถูกใช้งานในหลายๆสมรภูมิ รวมถึงสมรภูมิระหว่างสงครามยูเครนและรัสเซีย ถึงแม้ว่ามันจะมีบางลำที่ถูกยิงตกจากทางยูเครน แต่เจ้า เอ ห้าสิบ มันก็ยังถือเป็นหัวใจหลักที่สำคัญของระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียในหลายทศวรรษที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าในปัจจุบันรัสเซียจะมีการอัปเกรดเจ้า เอ ห้าสิบ เป็นรุ่น เอ ห้าสิบ ยู ที่มีความทันสมัยยิ่งขึ้น แต่เจ้า เอ ห้าสิบ รุ่นธรรมดานั้นก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในหลายๆสมรภูมิของรัสเซีย